สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจ้านะคะ วันนี้เราจะมาดูเลขนำโชคกันนะคะว่าของคนที่เกิดทั้ง 7 วันเนี่ยจะมีเลขอะไรที่น่าสนใจในงวดที่ 30 ธันวาคม 2565 นี้นะคะ อันแรกเลยท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เลขนำโชคนะคะ จะมีเลข 9 เลข 0 ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีเลข 2 เลข 0 เลข 5 และ 1 และ 0 นะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร มีเลข 2 เลข 0 แล้วก็เลข 4 นะคะ ท่านที่เกิดวันพุธ มีเลข 3 นะคะ เลข 0 แล้วก็เลข 6 นะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัส จะมีเลข 1 เลข 0 แล้วก็เลข 1 นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ จะมีเลข 6 นะคะ 21 นะคะ แล้วก็เลข 0 นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ จะมีเลข 3 นะคะ เลข 15 นะคะ แล้วก็เลข 20 ค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับ เลขนำโชคของท่านที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ